ใครอยากกินซูชินะฮะเรียนเชิญเข้ามาดูก่อนได้นะครับ ซูชิเริ่มต้นที่ราคาสิบบาทนะครับเริ่มต้นที่ราคาสิบบาทมีหลากหลายหน้าหลากหลายราคานะครับนอกจากซูชิแล้วนะฮะยังจะมีซาซิมิแซลมอนแซลมอนดองกุ้งดองนะฮะเรียนเชิญครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอย่าลืมครับยื่นซูชิแล้วหยิบบัตรคิวนะฮะหยิบบัตร
พุงโต
เชฟดี้พุงโต ทำคนเดียวเลยอะ
ครับผม
แบบนี้ทุกงานเลยแบ
ทุกงานครับ
อืมแบบกวางตายรู้เนาะ
ครับได้ได้อยู่ฟังฟังฟังออกอยู่
ได้อยู่ คนเดไหนอะ
ฮะ
เดิมเดิมคนเดไหน
คนอ่านารา
<laughs> นารา
อ่าแต่มาสร้างบ้านอยู่ที่นี่
อ๋อเนาะ โอ้สุดยอดอันทำนี้ละนะ
ครับผม
นี่ ผมเพิ่งเจอหันแรกเนาะแต่ว่าเป็นร้านซูชิแต่ว่ามีคนเยอะแบบนี้นะ
ครับ
อืม
ไม่
ประสบ
ไม่เคยเห็นคนเยอะแบบนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ ประสบการณ์กี่ปีนี่
สิบสามปีครับ
อ๋อสิบสามปี
ครับผม
โอเค
เป็นซูชิที่ปรับสูตรรสชาติเอ่อของคนให้เข้ากับคนในสามจังหวัดและก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวเองน้ำหมักข้าวเอง
อืมนะ อืม
เรารู้ว่าคนในพื้นที่คนภาคใต้กินยังไงเราก็เลยปรับสูตรทั้งหมดให้เข้ากับคนในภาคใต้
อ่ารวมถึงรสชาติด้วยนะ
ใช่ครับ
อืม นี่เป็นข้าวอะไรแบบ
อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นครับ
อ๋อ อืม
ก็จะออกมาเป็นม้วนอย่างนี้ครับ
นี่แป๊บเดียวจริงๆม้วนนึง
ครับผม
<laughs> เชฟดี้พุงโตทุกคนดูเห็นไหมนี่ คือสุดยอดมากนะครับกับร้านซูชิที่มีคนเข้าคิวแบบนี้เนาะ นี่ เชฟดี้พุงโตคือแบบว่าเพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับที่ร้านซูชิเนาะจะมีคนคือว่าลูกค้านะครับรอคิวแน่นแบบนี้นะครับนี่ทุกคนดู เชฟดี้พุงโตเนาะ
ลูกค้าชอบหน้า